แม่ค่ะจุดเริ่มต้นของ Mother Roaster นี่เริ่มต้นจากอะไรอะคะ
เริ่มต้นจากคนเกษียณ เวลาเกษียณปุ๊บรู้สึกดีใจมากเลยไม่ต้องรับภาระอะไรละสนุกสนานวันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่าเราเบื่ออย่างนั้นแล้วเราก็อยากทำอะไรที่เราได้ออกจากบ้านด้วยแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีรายได้ด้วยสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะทำได้ดีก็คือ เปิดร้านกาแฟเพราะเราเป็นคนชอบดื่มกาแฟก็เลยตัดสินใจเปิด Coffee Stand เล็กๆคือแบบ Grab to go อ่ะคือมาซื้อมาแล้วก็ไปอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ร้านกาแฟของเรามันเป็นแบบแมนนวลทั้งหมด
ครับ
แล้วมันไม่ได้เป็นคนหนุ่มสาวคนสาวเปิดเป็นคนแก่เปิด
ครับ
มันก็เลยได้รับความสนใจ
แต่ละแก้วเนี่ยค่อนข้างใช้เวลาเพราะว่าแม่บอกว่าแม่คั่วบดเอง
ใช่
ลูกค้ามี feedback ว่าไงบ้างคะ
ถ้าลูกค้าส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะเข้าใจว่ากาแฟแบบเนี้ยเขาเรียกว่า slow bar ฉะนั้นทุกอย่างมันต้อง slow อยู่ละ
ครับ
เขาก็ต้อง slow life ด้วย
แก้วหนึ่งนี่ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 3นาทีค่ะ 3-4 นาทีแล้วแต่แก้ว
ค่ะแล้วเมล็ดกาแฟเอามาจากไหนบ้างอะคะ
ถ้าเป็นเม็ดไทยเราซื้อจากเกษตรกรแล้วก็ถ้าเป็นเม็ดนอกเดี๋ยวนี้มันมีบริษัทนำเข้ามาแล้วค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็เลือกเอาว่าเราจะคั่วแบบไหนเราจะชงแบบไหน
ต้องบอกว่าแม่พิมพ์พิถีพิถันมากน้ำแข็งที่ใช้เนี่ยยังต้องพิถีพิถันในการเลือกเลย
เมนูที่เราพิถีพิถันมากก็คือเมนูลาเต้
ค่ะ
เราจะเป็นรุ่นแรกๆเลยมั้งที่ใช้น้ำแข็งกลมเพราะว่าลาเต้เป็นกาแฟนม
อ้าว จ้ะ
ฉะนั้นนมเนี่ยถ้ามันโดนน้ำแข็งแล้วมันจะละลายง่ายมันจะทำให้กาแฟรสชาติจืดเราก็เลยทำเมนูนี้ด้วยใช้น้ำแข็งกลมทำเอง
อ๋อ
สิ่งที่แม่ เน้นมากๆก็คืออยากให้ทานกาแฟที่ร้านอย่างนี้ไหมคะ
เป็นเพราะว่ากาแฟที่เราขายโดยเฉพาะที่เป็น
ค่ะ
Third Wave เป็นกาแฟดริปนะคะมันจะเป็นกาแฟ รุ่นใหม่ที่เราเน้นกาแฟที่กินเอารสไม่ได้กินเอาฤทธิ์ฉะนั้นคุณจะต้องมีเวลาในการดื่มด่ำกาแฟการกินจากแก้วร้านจะ
ค่ะ ค่ะ
ให้ความรู้สึกดีกว่าใช้แก้วกระดาษและที่สำคัญที่สุดก็คือแถบนี้มันจะเป็นย่านชุมชนที่ยังมีชีวิตเราไม่อยากให้แก้วกาแฟเราหนึ่งใบที่คนถือไปแล้วไปวางตรงไหนก็ได้ในชุมชนให้เกิดขยะ
อ๋อ โอ้จริง
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราอยู่ใกล้น้ำเรากลัวว่าตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
จริง โอ้ แม่
เราไม่อยากสร้างขยะขึ้นค่ะ
คิดแทนสังคมทุกอย่างเลยอ่ะ
แม่ค่ะแล้วแม่เกษียณแล้วแต่มาทำร้านกาแฟรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมคะรู้สึกอยากพักไหม
ถ้าถามว่าอยากพักไหมไม่อยากพักค่ะแต่เหนื่อยมันต้องมีอยู่แล้วเนาะมันทำทุกวันทุกวัน
ค่ะ
มา
เราทำในสิ่งที่เรารักแล้วเรารักในสิ่งที่เราทำฉะนั้นความสุขมันเกิดขึ้นอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืม โอ้โห
ค่ะ